รวมหนึ่งเป็นสองจาก10เป็นล้านบ้านเราเจ้า PEA ในการแข่งขัน นั้นสู้ไม่มี มีกำลังใจตลอด พวกเรามา ก็มาด้วยใจ พวกที่ไป ก็ไปให้ถึงมุ่งตรงไป เพื่อเป็นที่หนึ่ง เราจึงมาร่วมจิตใจ PEA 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 O PEA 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 O.
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธี เปิดศูนย์สั่งการไฟฟ้าขัดข้องสกลนครแห่งนี้นะครับซึ่ง วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2557 ในวันนี้ครับผม
ค่ะ ก็ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติเข้าสู่จังหวัดสกลนคร ดังคำขวัญที่ว่า พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม
ครับผมสมพรกวางแก้วครับผม
ค่ะดิฉันมยุราศรีอ่อนและทั้งคู่เป็นวิศวกร PEA เขต 1ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ครับผม ในนามของ PEA จังหวัดสกลนครนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับท่านบุญส่งเตชะมณีสถิตนะครับและท่านผู้ว่าการ PEA ท่านนำชัย หล่อวัฒนตระกูลนะครับซึ่งทั้งสองท่านวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์แล้วก็เปิดการใช้งานนะครับของศูนย์สั่งการ แก้ไฟฟ้าขัดข้องแห่งนี้นะครับ และก็ขอขอบคุณ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆห้างร้านนะครับรวมทั้งผู้บริหาร PEA และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่วันนี้ มาร่วมงานกับพวกเราอย่างอบอุ่นครับ
ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ปัจจุบันเรามีนโยบายปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ขององค์กรนะคะ เพื่อเป็นการสื่อถึงความทันสมัย บริการรวดเร็ว สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้า ซึ่งมีกว่า 16 ล้านราย ครอบคลุม 74 จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งรวมถึงการมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบต่อสังคมที่ดีเยี่ยมค่ะ
ครับ PEA เรานะครับก็มากับ รูปโฉมใหม่ของการให้บริการด้านไฟฟ้านะครับที่ทันสมัยและก็ครบวงจรนะครับเราก็มุ่งเน้นความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักนะครับแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นเลยว่าพนักงาน PEA ของเราทุกท่านนะครับจะให้บริการอย่างเต็มความสามารถแล้วก็ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะด้านหลังของเราก็เป็นอีกความภูมิใจหนึ่งของ PEA สกลนครที่ขอเสนออีกรูปแบบของการบริการที่ทันสมัยของการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง โดยเราปรับโฉมห้องเวรแก้ไฟแบบเดิมๆนะคะให้เป็นศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องสกลนครค่ะ
ครับก็อยู่ด้านหลังเราทั้งสองนะครับศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องสกลนครตรงนี้ ให้บริการอะไรเราบ้างครับคุณแมรี่ครับ
ค่ะเราก็รับแจ้งเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ตลอด 24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับกรณีที่เกิดผมไฟดับก็สามารถโทรผ่าน PEA Call Center 1129 ก็ได้หรือจะโทรสายตรงมาที่นี่หรือว่าผมจะเดิน walk in เข้ามาแจ้งที่ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรารับแจ้งตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับผมแล้วดู OR ภูฐานใหญ่โตขนาดนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับผม
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ข้างในนะคะก็เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย แล้วก็รองรับการสั่งการจ่ายไฟและแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องแบบอัตโนมัติค่ะ และเรายังนำระบบสารสนเทศมาประยุกต์ใช้งานโดยมีระบบติดตามรถแก้ไฟผ่านดาวเทียมหรือ GPS Navigator นะคะเพื่อให้ทราบตำแหน่งของรถแก้ไฟและทราบตำแหน่งที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ดูทันสมัยมากเลยแล้วจริงๆประชาชนชาวสกลนครจะได้อะไรกับการปรับปรุงตรงนี้ครับผม
จากระบบควบคุมสั่งการจ่ายไฟและการแก้ไฟฟ้าที่รวดเร็วนะคะก็จะทำให้มีไฟดับลดน้อยลงและก็ระยะเวลาไฟดับสั้นลงด้วยค่ะ
ครับแสดงว่าถ้าเกิด ไฟบ้านผมดับผมสามารถทราบเลยใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวจะมีไฟฟ้าใช้ตอนช่วงไหน
ค่ะสำหรับเรามีระบบ GIS นะคะซึ่งทราบถึงจุดที่ตั้งของผู้ใช้ไฟและเราก็สามารถลิงก์ไปยัง ระบบ SMS ส่งไปหาท่านผู้ใช้ไฟรายใหญ่ได้ทุกท่านค่ะ
แสดงนะครับว่าบริการเราจะรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับน่าสนใจมากทีเดียวนะครับก็อีกสักครู่นะครับก็จะ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ชมศูนย์ตรงนี้ได้สัมผัส จริงๆว่าทำอะไรบ้างนะครับหลายท่านอาจจะจริงหรือเปล่าที่พูดมานะครับ ครับ ก็ช่วงต่อไปขออนุญาต แจ้งกำหนดการคร่าวๆของงานวันนี้ก่อนครับผม
สำหรับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยชุดการแสดง Grand Opening นะคะและหลังจากนั้นท่านผู้จัดการ PEA จังหวัดสกลนครกล่าวรายงาน ท่านประธานในพิธีซึ่งประกอบไปด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและท่านผู้ว่าการ PEA ร่วมทำพิธีเปิดศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องสกลนครและเปิดแผงคุมป้าย หลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านประธานและผู้มีเกียรติเยี่ยมชมภายในอาคารศูนย์และเยี่ยมกำลังพลทีมรถแก้ไฟด้านข้างอาคารค่ะ แล้วก็จะมีการถ่ายภาพร่วมกันที่ backdrop ทางด้านข้างนะคะ และท่านผู้ว่าการ PEA มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้มีเกียรติ หลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่ะ เป็นการเสร็จพิธีค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าหลังจากนั้น ท่านผู้มีเกียรติอยากจะเยี่ยมชม PEA สกลนครก็สามารถไปเยี่ยมชมบริเวณ One Touch Service ของเราได้นะครับ ครับ ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับผมขอเชิญพบกับการแสดง Grand Opening ในชื่อชุดว่า
ชุดมหัศจรรย์คนพัน PEA Life for Life เชิญรับชมได้ค่ะ
ครับ ขอเรียนเชิญครับผม
Sometimes you gotta be bold. Just rock the world. Booyah! Are you happy? Shine on me, let it shine on me, yeah. 내 품에 let it shine. Shine on me, let it shine on me, yeah. 내 두 팔에 let it shine.
DJ, put it back on.
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลเปลี่ยนไฟต่อให้อยู่ภาคไหนขอให้เรียก PEA เสาธงเสาเอกเสาไฟไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนขอให้เรียก PEA หลอดผอม LED หลอดไฟแต่ไปซื้อที่เชียงใหม่ขอให้เรียก PEA มีไฟหมดไฟดับไฟแม้จะอยู่ดอยไหนก็ขอให้เรียก PEA
เรายังรักกันเหมือนเดิมใจเราพร้อมบริการ ไกลจะไกลสักเพียงไหน PEA เราไปหา มาจากไหนไม่สำคัญ มีรอยยิ้มกันทุกวัน เราคือคนเผ่าเดียวกัน เราคนพัน PEA
แห่งใด มีพลัง ต้องเจริญและยิ่งใหญ่ แห่งใด มีน้ำใจ ต้องสุขใจ หากใจ มีพลัง และน้ำใจ ที่ยิ่งใหญ่ อุปสรรค มากมายไม่หวั่นใจ และไม่แพ้ เชื่อว่าเรา มีพลัง และน้ำใจ ที่ยิ่งใหญ่ จับมือประสานใจ แล้วก้าวไป รังสรรค์ ความสำคัญ ใจสัมพันธ์ของคนไทย จะอยู่ใน ใกล้และไกล เราใส่ใจ แท้ ทุกชีวิต PEA Light for Life เราใส่ใจ ทุกชีวิต ตลอดไป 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 PEA
เข้ารบ เข้ารบ 3 4 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 9
PEA ขอบคุณครับ
PEA ขอบคุณค่ะ
3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ครับก็ PEA ครับคนพันใหม่นะครับซึ่ง อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ เป็นชุดแก้กระแสฟ้าขัดข้องนะครับ
ค่ะ คนพัน PEA เรานะคะ
ครับผมบอกแล้วว่าเราไม่ได้แก้กระแสฟ้าขัดข้องยังได้อย่างเดียวนะครับยังสามารถเต้นได้ด้วยนะครับอันนี้ซ้อมมาใช้เวลานานพอสมควรตั้งใจมากนะครับผมก็ขอเสียงปรบมือให้ชุดคนพัน PEA อีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการ PEA สกลนครนะครับขึ้นกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการสนธิอนุยาหงส์ครับขอเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านผู้ว่าการ PEA ท่านนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านบุญส่งเตชะมณีสถิต กับผมนายสนธิอนุยาหงษ์ ผู้จัดการ PEA สกลนคร ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทั้งสองเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องณ PEA สกลนครในวันนี้ ตามมติคณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เห็นชอบแผนพัฒนาระบบไฟฟ้าในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 โดยมีแผนงานพัฒนาศูนย์วิเคราะห์และแก้ปัญหาไฟฟ้าขัดข้อง โดย PEA ได้จัดทำเป็นแผนนำร่องในการปรับปรุงห้องเวรแก้ไฟ จำนวน 12 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งมีศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง สกลนครแห่งนี้รวมอยู่ด้วย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี ได้เริ่มดำเนินการโดยจัดให้มีการศึกษาดูงานณ PEA จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นต้นแบบที่ได้ดำเนินการนำร่องระบบงานแก้ไฟฟ้าขัดข้อง และได้นำมาประยุกต์ใช้งานที่ศูนย์สั่งการแห่งนี้ โดยมีการปรับปรุงทั้งทางด้านกายภาพและด้านระบบงาน ได้แก่การปรับปรุงห้องปฏิบัติงานให้สะดวกทันสมัย เป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ PEA และให้มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพ รองรับโปรแกรมประยุกต์ต่างๆที่นำมาใช้งานแก้ไฟฟ้าขัดข้อง เช่นโปรแกรมระบบ SCADA DMS ระบบ GIS และระบบ OMS เป็นต้น สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการผู้ใช้ไฟได้มากยิ่งขึ้น ดังนี้ 1. พนักงานควบคุมสั่งการแก้ไฟเมื่อได้รับแจ้งเหตุสามารถทราบจุดเกิดเหตุโดยผ่านโปรแกรม GIS ได้ทันที 2. ปรับปรุงยานพาหนะที่ใช้ในการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง โดยการติดตั้งอุปกรณ์นำทางผ่านดาวเทียมหรือที่เราเรียกว่า GPS Navigator และอุปกรณ์ติดรถแก้ไฟที่เรียกว่า Tracking Black Box เพื่อให้พนักงานที่ควบคุมสั่งการในห้องควบคุมสามารถทราบจุดที่ตั้งรถแก้ไฟ และสามารถแจ้งระยะเวลาที่จะเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้องให้ผู้ใช้ไฟทราบได้อย่างรวดเร็ว 3. ปรับปรุงกระบวนการเปิดปิดอุปกรณ์ในระบบจำหน่ายให้สามารถสั่งการผ่านระบบควบคุมที่ห้องสั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องสกลนครแห่งนี้ได้ และ 4. สามารถแจ้งเหตุข้อมูลไฟฟ้าขัดข้อง ในระบบ SMS ผ่านโทรศัพท์มือถือให้แก่ลูกค้ารายสำคัญได้ทราบ ในการดำเนินการก่อสร้างศูนย์สั่งการและติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยในอาคารแห่งนี้ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 1,870,000 บาท จากการดำเนินการดังกล่าวทำให้ PEA สกลนคร มีความทันสมัย และสามารถบริการผู้ใช้ไฟฟ้าในการแก้ไฟฟ้าขัดข้อง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งอาจนำไปประยุกต์ใช้เป็นศูนย์ภัยพิบัติฉุกเฉินร่วมกับส่วนราชการของจังหวัดได้อีกด้วย นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการ PEA และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้ให้เกียรติทำพิธีเปิดศูนย์สั่งการแก้ไฟฟ้าขัดข้องสกลนคร ร่วมถ่ายภาพเข้าเยี่ยมชมการสาธิตการปฏิบัติงานภายในศูนย์ตามลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
4
4 3
3 2
2 1
1
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ครับเป็นอันว่าการพิธีเปิดนะครับศูนย์สั่งการแก้ไขขัดข้องนะครับเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าเยี่ยมชมศูนย์
แห่งใด มีพลัง ต้องเจริญและยิ่งใหญ่ แห่งใด มีน้ำใจ ต้องสุขใจ หากใจ มีพลัง และน้ำใจ ที่ยิ่งใหญ่ อุปสรรค มากมายไม่หวั่นใจ และไม่แพ้ เชื่อว่าเรา มีพลัง และน้ำใจ ที่ยิ่งใหญ่ จับมือ ประสานใจ แล้วก้าวไป รังสรรค์ ความสำคัญ ใจสัมพันธ์ของคนไทย จะอยู่ใน ใกล้และไกล เราใส่ใจ แท้ PEA Light for Life เราใส่ใจ ทุกชีวิต PEA Light for Life เราใส่ใจ ทุกชีวิต ตลอดไป เรา อย่าหยุดคิด เรา อย่าหยุดฝัน เรามารวมพลัง เดินหน้าไป PEA Light for Life เราใส่ใจ ทุกชีวิต PEA Light for Life เราใส่ใจ ทุกชีวิต ตลอดไป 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 PEA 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 PEA.